สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เหน่งกับพี่นุชนะคะ มาพบกันเหมือนเดิมนะคะ กับรายการอาเซียนนิวค่ะ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์เรื่องอะไรกันคะพี่นุช
โอ้วันนี้เนี่ยข่าวใหญ่เลยค่ะ เพราะว่ารัสเซียเนี่ยเขามาถึงเมียนมาแล้วนะคะ
อืม
หลังจากที่เมียนมาประสบต้องเรียกว่าประสบเคราะห์กรรมเนอะ
อืม อืม
จะเรียกว่า ไม่มีความสงบเลยในช่วง 2-3 ปีนี้เนื่องจากว่ามีสงครามกลางเมืองนะคะ
อืม
สงครามระหว่างชนกลุ่มน้อยเอง
อืม
แล้วก็รัฐบาลทหารเมียนมา
อืม
แล้วก็ถูกต่างชาติซึ่งก็คือชาติตะวันตกนำโดยสหรัฐ sanction อีก ก็คือคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจอีก
อืม อืม
ทีนี้มันจะมีเขาจะอยู่ได้อย่างไร เขาก็ต้องหันหน้าไปพึ่งคนที่พอจะคุยได้
อืม
คนที่พอจะพูดได้ และให้ความช่วยเหลือได้
ใช่
อันดับแรกเรามองเห็นจีนใช่ไหมคะ แต่วันนี้เป็นรัสเซียค่ะ
อืม
เขามาลงทุนในโครงการที่ยิ่งใหญ่ด้วย โครงการนั้นคืออะไรคะพี่เนย
อืม อืมก็คือเราอะได้ยินมาตลอดเนอะพี่นุชว่าจีนเข้าไปลงทุนตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นแต่สำหรับรัสเซียเนี่ยเราไม่ค่อยได้ยินเราจะได้ยินเรื่องความช่วยเหลือทางการทหารแต่วันนี้รัสเซียกับเมียนมานะคะมีความใกล้ชิดทางโครงการทางการเศรษฐกิจและการลงทุนนะมากขึ้นโดยโครงการแรกที่รัสเซียเข้าไปลงทุนนะเขาบอกว่าตอนนี้เมียนมากำลังเลือกรัสเซียให้ไปลงทุนในโครงการท่าเรือน้ำลึกทวายนะคะเขาบอกว่าเขามีการรื้อฟื้นโครงการท่าเรือน้ำลึกทวายที่เราได้ยินมาประมาณสัก20 กว่าปีแล้วเนี่ยนะ <laughs> ขึ้นมาใหม่หลังจากที่ลงทุนไปแล้วก็ล้มลงทุนไปแล้วก็ล้มนะคะตอนนี้นะคะเว็บไซต์
นานมาก
maritimegateway.com นะบอกว่ารัสเซียจะเป็นผู้เข้าไปพัฒนาท่าเรือน้ำลึกทวายนะคะโดยจะมีการจัดตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษโรงกลั่นน้ำมันนะคะซึ่งก่อนหน้านี้นักลงทุนจากจีนเนี่ยได้เข้าไปศึกษาความเป็นไปได้ในการพัฒนาท่าเรือน้ำลึกทวายแห่งนี้แต่ว่ากลุ่มทุนน่ะก็แบบว่าเหมือนซาซาเงียบๆไปเพราะว่าเขาหันไปพัฒนาท่าเรือจ๊อกพิวซึ่งอยู่ทางด้านตะวันตกนะคะแต่ท่าเรือทวายเนี่ยอยู่ทางตะวันออกนะคะซึ่งตอนนี้ก็เลยเปลี่ยนมาเป็น
อืม อืม อืม
กลุ่มทุนที่เป็นนักธุรกิจชาวรัสเซียแทนค่ะ
อืม การลงทุนจากรัสเซียในครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่าค่าเข้ามาลงทุนทวายเนี่ยก็ถือเป็นการลงทุนใหญ่นะคะเพราะโครงการท่าเรือน้ำลึกทวายเนี่ยจริงๆริเริ่มมาตั้งแต่ปี
อืม
2544 เลยนะพี่เน่ง
อืม
แล้วก็ ในส่วนของโครงการนี้จริงๆแล้วเป็นส่วนหนึ่งของความร่วมมือของ Greater Mekong Sub-Region หรือ GMS
อืม
ในกลุ่ม GMS เนี่ยปกติก็ต้องมีเมียนมากัมพูชาสปป.ลาวไทยเวียดนามและจีนร่วมเป็นสมาชิกด้วย
อืม
โครงการท่าเรือน้ำลึกทวายเนี่ยนะคะเป็นการเชื่อมโยงการค้าคือการส่งสินค้า จากทะเลสู่เครือข่ายถนนเชื่อมโยงอาเซียนสายใต้
อืม
จากทวายผ่านกาญจนบุรีออกไปยังกัมพูชาแล้วก็เวียดนามค่ะ
อืม
โดยในช่วงแรกนะคะบริษัทเอกชนจากไทยได้เข้าไปลงทุนในเรื่องนี้แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ยุติการลงทุนไปยุติข่าวไป
อืม อืม
โดยบริษัทนั้นก็คืออิตาเลียนไทยนะคะพี่เน่ง
ใช่ดังมากดังมากตอนนั้นเนาะอืม
ค่ะการเข้าไปลงทุนในครั้งนั้นเนี่ยจริงๆแล้วอิตาเลียนไทยก็ทำไว้เยอะแล้วเหมือนกันนะคะเพราะว่าเข้าไปสร้างท่าเรือเล็กเพื่อลำเลียงขนส่งสิ่งของสำหรับการก่อสร้างนะคะ
อืมอืม ใช่
มีการตั้งแคมป์วิศวกรเพื่อเตรียมดำเนินการก่อสร้างเป็นเรื่องเป็นราวเลยแหละแล้วก็มีการระดมนักลงทุนนะคะคุยกับอินเดียคุยกับนักธุรกิจแบบโอ้หลายประเทศมากมายเลยนุชเนี่ยเคยมีโอกาสได้
ใช่ อืม ใช
เข้าไป่ถึงในอิตาเลียนไทยแล้วก็ได้เห็นภาพโครงการโอ้ยิ่งใหญ่อลังการมาก
อืม ใช
นะคะสิ่งที่ยังติดขัดอยู่ในขณะนั้นนะคะก็คือเรื่องของการสำรวจผลสำรวจ
่
ในเรื่องของผลกระทบสิ่งแวดล้อมกับชุมชนท้องถิ่นแล้วก็เรื่องเส้นทางที่ใช้ในการเดินทางจากไทย
อืม อืม
เข้าไปยังทวายนี่แหละค่ะเพราะว่าหนทางก็ไม่ค่อยสะดวกนักนะคะโดยเฉพาะจากเส้นทางที่เข้าจากผ่านกาญจนบุรีไปแล้วเนี่ยเข้าด่านพุน้ำร้อนเนี่ยไปจนถึงทวายเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าแบบ
อืม อืม อืม
อ่ะ ต้องดมยาดมกันหลายรอบเหมือนกันกว่าจะไปถึง
อา ใช่
ออกเช้าไปถึงค่ำอะค่ะพี่เนง
อาใช่ๆเพราะว่า
อืม
คือเส้นทางนั้นน่ะคือเส้นทางที่รัฐบาลสมัยคุณประยุทธ์เนี่ยได้ทำเสร็จแล้วนะที่เป็น
อืม อืม
เราพูดกันมาตั้งนานแล้วเส้นทางบ้านพุน้ำร้อนนะที่เชื่อมตั้งแต่บางใหญ่ไปจนถึงกาญจนบุรีเนี่ยเราเปิดทดลองวิ่งแล้วทุกคนก็เห็นเป็นประจักษ์นะคะคือเส้นทางนี้นี่แหละ
อืม อืม อืม
คือเส้นทางเดิมที่วางแผนระยะยาวเอาไว้ว่าเราจะเชื่อมโยงไปถึงท่าเรือน้ำลึกทวายแต่ว่าตอนนี้ทางฝั่งของเมียนมาเนี่ยเขาแบบว่าเหมือนกับว่าแบบหยุดไปหลายรอบเนี่ย 20 ปีเนี่ยหยุดไปเนี่ยหลายรอบมากมันก็เลยยังไม่เสร็จความจริงถ้าทางเมียนมาเขาไม่เกิดอุบิเหตุในบ้านเขานะมันเสร็จแล้วไอ้
อืม ใช่ใช่ อืม อืม
corridor ตรงนี้มันเชื่อมเสร็จหมดแล้วใช่ไหมคะตั้งแต่
อ๋อ ค่ะ
ทวายผ่านกาญจนบุรีผ่านกรุง่เทพไปสัตหีบท่าเรือน้ำลึกตรงของเราแหลมฉบังใช่ไหมคะหรือว่าจะเชื่อมต่อไปที่กัมพูชาไปเวียดนามคือมันอยู่ด้านล่าง
ใช อืม ใช่แหลมฉบัง อืม เป็นระนาด
คือถ้าเกิดเราดูแผนที่ของอาเซียนเนี่ยนะตอนบนนะเราจะเห็นว่ามันจะมีการเดินทางด้วยถนนที่เชื่อมโยงกันเนี่ยเป็น3ระดับตอนบนตอนกลางแล้วก็ตอนใต้นี่แหละไอ้ตอนกลางก็คือเชื่อมแม่สอดไปพิษณุโลกออก
อืม ค่ะ อืม อ๋อ อ่ะสองอืมอืมอืม
R12 อะไรพวกนี้ไปนะออกเวียดนามหรือข้างบนที่ขึ้นไปถึงจีนอะไรพวกนี้นั่นคือเส้นทางของระเบียงเศรษฐกิจต่างๆนะแต่นี้เรามาดูนะคะบอกว่าตอนนี้รัสเซียกับเมียนมาเนี่ยตอนนี้ถึงเวลาที่มาเจรจากันแล้วนะไม่ใช่พูดเล่นๆแล้วเจรจาแล้วว่าจะลงทุนอะไรกันบ้างนะคะเขาบอกว่ามีเรื่องที่จะลงทุนใหญ่ๆก็คือเรื่องพลังงานเพราะว่าหาเงินได้เร็วนะแล้วก็มีพลังงานด้วยกันทั้งสองชาติคือรัสเซียก็มีพลังงานนะคะ
อืม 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 ค่ะ อืม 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 ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม อ๋อใช่ อืม
เมียนมาก็มีพลังงาน และเขาเนี่ยกำลังจะตั้งโรงกลั่นโรงกลั่นเนี่ยมันมีความสำคัญมากกับการพัฒนาธุรกิจพลังงาน เพราะว่าถ้าคุณไม่มีโรงกลั่นคุณจะขายราคาวัตถุดิบที่เป็นพลังงานหรือก๊าซเนี่ยหรือน้ำมันเนี่ยมันได้ในราคาที่ถูกเกินไป แต่ถ้ามันเป็นน้ำมันที่สำเร็จรูปแล้วเนี่ยราคามันจะรวยมหาศาลเหมือนตอนนี้ที่ปตทรวยมากอยู่ตอนนี้นะเพราะกลั่นแล้วก็ขายเราเนี่ยไม่ลงสักทีเนี่ยนะคะคือทีนี้เขาบอกมาดูนะ
โอ้ ค่ะ ค่ะ อืม
เขาบอกว่าอีตัวโรงกลั่นเนี่ยเขาจะทำให้มันมีขีดความสามารถ
ค่ะ อืม
กลั่นได้ถึงวันละ 100,000 บาร์เรล เรามาดูว่าไอ้100,000 บาร์เรลเนี่ยมันเทียบเท่ากับโรงกลั่นของไทยเนี่ยโรงกลั่นอะไรบ้างเขาบอกอย่าง
ค่ะ
PTT Global Chemical นะกลั่นอยู่ที่วันละ
ค่ะ
145,000 บาร์เรลนะ
อืม
ส่วน IRPC ของปตทนะกลั่นอยู่ที่ 200,000 กว่าบาร์เรลนะคะไทยออยล์ที่ปตทถือหุ้นอีกแหละก็กลั่นอยู่ที่
อืม
275,000 บาร์เรล บางจากนะอันนี้สำนักงานประกันสังคมเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่เนี่ยนะกลั่นอยู่ที่ประมาณ 120,000 เพราะฉะนั้นเนี่ยถัวเฉลี่ยขีดความสามารถเนี่ยเกือบเท่ากับประเทศไทยเลยนะแต่ว่าการใช้น้ำมันของเขาเนี่ยน้อยกว่าเราเยอะเพราะฉะนั้นถ้าเขาใช้น้อยแล้วเขากลั่นได้มากเพราะฉะนั้นก็คือการขายน้ำมันสำเร็จรูป
โอ้จะขายได้มากอืม
อันนี้พี่จะพูดนิดนึงว่าถ้าเขากลั่นได้จริงแล้วเขาทำได้จริงในเวลาอันรวดเร็วรายได้หลักของเราในเมียนมาที่เราได้จากเขาเนี่ยส่วนหนึ่งคือการขายน้ำมันสำเร็จรูป
ค่ะ อา
คือไอ้ที่กลั่นแล้วเขาขายก๊าซธรรมชาติที่เรามันไม่ได้กลั่นเอามากลั่นแล้วเรามากินค่าส่วนต่างค่าการกลั่นซึ่งไม่มีใครเปิดเผยเป็นความลับสุดยอดมากเนี่ยกำไรมหาศาลจากตัวนี้แต่ถ้าเขาทำได้เองเขาจะไม่ซื้อเราแล้ว อันนี้เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะ
อ้าวเราต้องซื้อเขาแทนสิคะพี่เหน่ง
เราอาจจะต้องไปซื้อเขาด้วยซ้ำไปนะถ้าเขากลั่นได้ถูกนะถ้าเขาแบบรัสเซียมาน้ำมันถูกมานะและเมียนมาเขาเอาก๊าซของเขามากลั่นเองนะอันนี้เรื่องใหญ่เลยทีเดียวนะ
เออ ค่ะ ค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะสำหรับโครงการทวายที่กำลังจะฟื้นฟูกลับมาใหม่เนี่ยนะคะรัฐบาลจีนเขาก็มีความกังวลอยู่นิดหน่อยเพราะว่าอาจจะกระทบกับบริบทการค้าในภูมิภาคค่ะเพราะว่า ทางจ๊อกผิวที่จีนเข้าไปลงทุนเนี่ยเขาก็ทำธุรกิจที่ใกล้ๆกันนะคะก็คือเป็นท่าเรือแล้วก็มีการส่งก๊าซส่งน้ำมันขึ้นผ่านท่อไปยังยุนนาน
อืม อืม
แต่อย่างไรก็ตามในส่วนของอินเดียมองกลับกันค่ะว่ามีความพึงพอใจที่รัสเซียเข้ามาคานอำนาจการลงทุนเรื่องพลังงานกับจีนบ้างนะคะในพื้นที่เมียนมาเพราะว่าจีนค่อนข้างที่จะครอบครองพื้นที่ทางเศรษฐกิจพลังงานในอ่าวเบงกอลนะคะ
อืม อืม อืม
โดยเฉพาะในเมียนมาค่ะ
ใช่ อันนี้แน่นอนอยู่แล้วที่อินเดียเนี่ยเขาจะพึงพอใจที่รัสเซียเข้ามาเพราะว่าเขาอะนะเคาะประตูคุยกับรัสเซียได้ง่ายกับเคาะประตูคุยกับจีนทุกวันนี้เขาก็ทะเลาะกับจีนอยู่ในเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
ดินแดนในเรื่องการค้าในเรื่องการคานอำนาจ ในควอดหรือว่าในภูมิรัฐศาสตร์ในภูมิภาคนี้อินเดียก็เป็นตัวคานของจีนที่สำคัญเพราะฉะนั้นถ้ามีภูมิภาคหรือว่ามีประเทศที่เป็นมหาอำนาจอย่างรัสเซียเข้ามาในภูมิภาคเนี่ย หลายคนหลายประเทศอาจจะดีใจว่าไม่มีจีนชาติเดียว แต่ว่าอย่าลืมว่าทั้งสองประเทศเขาเป็นพันธมิตรกัน ทั้งรัสเซียแล้วก็ทั้งจีน แต่ว่าเราต้องมองในระยะไกลนะน้องพี่นุชนะ
ค่ะใช่
สมมติว่าในวันนี้สองคนนี้เขาจับมือกันแน่นภูมิภาคอาเซียนเราต้อง ทำตัวเป็นกลางเสมอนะคะในการที่จะคบทั้งสองฝ่าย หรือแม้แต่สหรัฐก็ดี แต่ใน 20 ปีข้างหน้า 30 ปีข้างหน้าเราไม่รู้เราผู้นำจะเปลี่ยนทิศทางไหมแต่ว่าประเทศไทยเนี่ยก็จะต้องหรืออาเซียนทั้งหมดเนี่ยจะก็ต้องคงความเป็นกลางหรือคบทั้งหมด
ใช่ค่ะ
ต้องถือนโยบายความเป็นกลางคือคบทั้งหมดไม่เป็นศัตรูกับใครนั่นแหละมันถึงจะเป็นผลดีต่อประเทศขนาดเล็กอย่างพวกเรานะคะ
ใช่
อันนี้เรามาดูความร่วมมืออันที่2โครงการที่2ที่เมียนมากับรัสเซียเขาจับมือกันก็คือเรื่องของการทหาร ช่วงที่เขารบกันภายในและช่วงที่เราเป็นโควิด
อืม
แล้วก็เราก็ตีกันเองภายในประเทศของเราเนี่ยเราไม่ได้สนใจเพื่อนบ้านเราลืมมองไปว่าในช่วง2ปีเนี่ยเขาจับมือกันเหนียวแน่นมากในเรื่องของการทหารนะเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะเมียนมาได้กลายเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญนะในความมั่นคงของภูมิภาคอาเซียนและมหาสมุทรอินเดียนะคะการจับมือกันของรัสเซียเนี่ยถูกมองว่าเป็นการถ่วงดุลอำนาจของจีนโอเคใช่
ใช่เลย อืม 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 อืม
ส่วนหนึ่งถ่วงดุลแน่แต่ว่าเขาก็เป็นมิตรกันนะในส่วนมากบวกบวกต่อกันนะคะจะเห็นได้ว่าความร่วมมือทางเศรษฐกิจนะหรือว่าความร่วมมือทางด้านความมั่นคงทางด้านการทหารเนี่ยตอนนี้เกิดขึ้นนะกับเมียนมาหลายโครงการโครงการที่1นะที่เขาจับมือกันก็คือว่าเมียนมาได้นำเข้าน้ำมันจากรัสเซียในช่วงที่เกิดสงครามยูเครนเนี่ยนะคะมีคนบอยคอตรัสเซีย <laughs> ไม่ให้ซื้อน้ำมันไม่ให้ขายน้ำมันใช่ไหมแต่ว่าใครๆก็รู้ว่าในตลาดมืดหรือในตลาดแอบขายเนี่ยน้ำมันรัสเซียเนี่ยมันถูกมากใครๆก็นำเข้าอินเดียนี่กระเริกเป็นข่าวรอยเตอร์เลยนะนำเข้าน้ำมันรัสเซียนำเข้าก๊าซรัสเซีย
ใช่ ใช่เลย ใช่
แล้วคนที่นำเข้ามานะที่แบบกลั่นแล้วนะคุณภาพดีๆเพื่อมาเติมเครื่องบินรบเนี่ยก็คือเมียนมานี่แหละนำเข้ามานะคะเพื่อเอามาใช้ต่อสู้กับชนกลุ่มน้อยแล้วโครงการที่ 2ก็คือว่ามีการซ้อมรบกันทางทะเลนะคะระหว่างเมียนมากับรัสเซียนะอันนี้เราทำข่าวไปเมื่อ2ปีที่แล้วก็กระเริกเหมือนกันตอนนั้นก็ที่อ่าวเบงกอลมีการซ้อมรบกันเพราะฉะนั้นใน2โครงการแหละที่มีความร่วมมือใกล้ชิดกันระหว่างรัสเซียกับเมียนมาค่ะ
อืมๆ ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะนอกจากนี้นะคะโอ้ในเรื่องของการทหารเนี่ยไม่ได้จบอยู่แค่นั้นขณะนี้เนี่ยเมียนมามีการจัดซื้อเรือดำน้ำจากรัสเซียมาด้วยมาประจำการด้วยตั้งแต่เมื่อ2ปีที่แล้วนะคะการสั่งซื้อเครื่องบินซูกอยก็ดีนะคะมีมูลค่าสูงมากเลย
อืม ใช่
14,600 ล้านบาท
อืม
นอกจากนี้เนี่ยการที่เมียนมาเป็นมิตรกับรัสเซียเนี่ยทำให้เขาเนี่ยถูกดึงเข้าไปอยู่ในองค์กรด้านความมั่นคงด้วยใช่ไหมคะในองค์กรนั้นก็คือว่า
อืมอืม
SCO หรือองค์กรความร่วมมือเซียงไฮ้นะคะ
อืม
เกิดขึ้นจากการเป็นผลพลอยได้ค่ะจากการที่มินออนไลน์นะคะเดินทางเยือนรัสเซียเมื่อปี 2564 นะคะเมียนมาจึงได้เข้าร่วมเป็นคู่เจรจาขององค์การ
อืม
SCO ซึ่งก็มองดูว่าเป็นนาโต้แห่งเอเชียนะคะแต่จริงๆแล้วมันจะคนละแบบกับนาโต้ที่นำโดยสหรัฐซึ่งตอนนี้เปิดสาขาอยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะจะคนละแบบกันนะเขาอยู่ตรงคนละฝั่งกันนิดนึงนะคะ
อืม อืมอืม
นอกจากนี้นะคะโอ้อันนี้น่าสนใจค่ะรัสเซียช่วยจัดส่งอาวุธพร้อมฝึกการยิงสไนเปอร์
อืม อืม
นะคะให้กับกองทัพเมียนมาพร้อมทั้งฝึกการใช้อาวุธโดรนด้วยนะคะผ่านบริษัทชื่อนี้ทุกคนต้องรู้จักมากขึ้นทีเดียวคือ Wagner and Vega Strategic Service นะคะ
อืม
ซึ่งอาวุธเหล่านี้เนี่ยก็ไปใช้ในการปราบปรามชนกลุ่มน้อยในรอบปีที่ผ่านมาด้วยนะคะ
อืม
ค่ะ
ซึ่งนอกจากนั้นนะคะยังมีความร่วมมือกันในเรื่องของการสร้างโรงงานไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์นะคะซึ่งหลายคนก็ยังถกเถียงกันอยู่ว่าจะสร้างหรือไม่สร้างแต่ในภาวะที่ต้องการพลังงานในราคาถูกแล้วก็รวดเร็วนะตอนนี้นะเมียนมาก็เลยให้บริษัทลอสตอมนะคะ
อืมอืม อืม อืม
เข้าไปจัดตั้งมันเป็นโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ขนาดเล็กซึ่งตอนนี้เริ่มดำเนินการแล้วนะคะในย่างกุ้งนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็บอกว่าดูได้จาก ความจริงเนี่ยตัวโรงงานเนี่ยคนยังไม่เห็นนะว่ามันจะไปจัดตั้งตรงไหนแต่ว่ามันมีการจัดตั้งศูนย์เทคโนโลยีนิวเคลียร์ในย่างกุ้งแล้วคือ
ค่ะ ค่ะ อืมอืมๆ
ศูนย์เนี่ยมันจะรองรับความรู้ความเทคโนโลยีต่างๆหรือข้อมูลความรู้ต่างๆที่ทางรัสเซียจะต้องถ่ายทอดมาให้กับเมียนมานะคะเพื่อจะใช้พัฒนาโรงไฟฟ้าแห่งนี้ต่อไปนะคะนอกจากนั้นเนี่ยนอกจากความร่วมมือทางด้าน
ค่ะ ค่ะ อืม
ทางทหารและความมั่นคงแล้วเนี่ยความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยมันมีมาต่อเนื่องในช่วงโควิดในช่วงที่
พลังงาน ค่ะ
มีสงครามทั้งในการปฏิวัติของเมียนมาเองแล้วก็การสงครามที่ยูเครนเองเขาเหนียวแน่นกันมากเลยเขาบอกว่าความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจนะคะตอนนี้เมียนมาเนี่ยวิ่งเข้าหารัสเซียมากขึ้นนะคะโดยเว็บไซต์
อืม ค่ะ อืม
irrawaddy.com เนี่ยเป็นคนเผยว่าในช่วงเดือนเมษายนของปีนี้นะกลุ่มธุรกิจสำคัญของรัสเซียนะคะก็คือกลุ่มที่เป็นอดีตสหภาพโซเวียต4แห่ง4ประเทศเก่าเนี่ย
ค่ะ อืม
ได้เข้ามาประชุมนะคะกันที่เนปิดอร์ก็คือกลุ่ม
อ้อ
Eurasian Economic Commission หรือ
ยูเรเชีย
EEC นะคะซึ่งเป็นกลุ่มของพันธมิตรรัสเซียนั่นแหละก็มีสมาชิก5ชาติคือรัสเซียคาซัคสถานเบลารุสอาร์เมเนียแล้วก็คีร์กิสถานนะคะซึ่งตอนนี้ไทยเนี่ยแล้วก็หลายประเทศในอาเซียนเนี่ยวิ่งไปขอ
อืม อืม ค่ะ อ๋อ
ทำข้อตกลงการค้าเสรีกับกลุ่มนี้เพราะว่าเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่มีตลาดขนาดใหญ่แล้วก็เป็นโอกาสทางการค้าแต่ตอนนี้เมียนมาใกล้ชิดมากกว่าแล้วเขาเริ่มลงทุนกันแล้วตอนนี้ค่ะ
ใช่ อืม น่าสนใจทีเดียวนะคะเพราะว่าท่ามกลางสงครามภายในของเมียนมาตลอด2ปีที่ผ่านมากลุ่มนี้แหละค่ะมีกลุ่มธุรกิจนะคะส่งกลุ่มธุรกิจกว่า100กิจการนะคะแล้วก็มีกลุ่มจากเมียนมาเองด้วยมาร่วมกันหารือเรื่องการค้าขายและการลงทุนในอุตสาหกรรมอะไรบ้างก็มีการเกษตรการเงินการขนส่งโลจิสติกส์พลังงานการท่องเที่ยว
อืม
และเศรษฐกิจดิจิทัลนะคะโดยมีรายงานว่าการทำการค้าระหว่างกันจะใช้ระบบการจ่ายเงินโดยไม่ผ่านคนกลางหรือระบบกลางคือไม่ผ่านระบบสวิสนะคะไม่ผ่านดอลลาร์นะคะเป็นการใช้เงินท้องถิ่นนะคะแล้วก็นอกจากนี้จะมีการเปิดเที่ยวบินตรงระหว่างย่างกุ้งกับเมืองหลวงของประเทศสมาชิก
อืม อืม
กลุ่มกรรมาธิการเศรษฐกิจยูเรเซียหรือว่า EEC นี้ด้วยนะคะ
อืมอืม
แล้วก็ยังมีความร่วมมือทางด้านพลังงานและการเกษตรเพิ่มเติมด้วยค่ะ
ใช่โอ้โหหลายเรื่องมากๆเลยที่เขาใกล้ชิดกันนะนอกจากนั้นนะเว็บข่าวนะคะของรัสเซียนะคะ akm.ru นะคะก็รายงานเมื่อวันที่ 7 มิถุนายนนะคะเขาบอกว่ามีการร่วมลงทุนกันแล้วนะด้านพลังงานระหว่างรัสเซียกับเมียนมาคือเริ่มเดินเครื่องแล้วนะคะตอนนี้กำลังก่อสร้างโรงไฟฟ้าจากถ่านหินคืออันนี้นอกเหนือจากที่ทวายนะ
ค่ะ
ในโครงการอื่นๆเขาก็ต้องใช้พลังงานไปก่อนเนี่ยมีการทำโรงไฟฟ้าถ่านหินมีการทำโรงไฟฟ้าจากพลังงานลมมีการทำโรงไฟฟ้าจากพลังงานน้ำแล้วก็รวมทั้งการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็ที่เป็นโรงไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ
อืม
นอกจากนั้นนะเขาบอกว่าการค้าระหว่างรัสเซียและเมียนมาในช่วงไตรมาสแรกของปีนี้เนี่ยเขาบอกว่าเพิ่มขึ้นถึง10เท่าโอ้โห10เท่า
อืม อืม
คือก็คือลดจากเราเนี่ยค้ากับเมียนมาก็ลดลงด้วยเพราะมีการปิดด่านเนาะเพราะไม่มีการสงครามนะคะแล้วก็สินค้าที่เมียนมาส่งออกไปรัสเซียมากขึ้นนะคะก็คือสินค้าพวกอาหารนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม
มีข้าวพืชอาหารผลไม้แล้วก็สิ่งทอนะคะ
อืม
ส่วนสินค้าแน่นอนที่รัสเซียส่งเข้ามาแน่นอนเลยส่งมาเราด้วยเยอะมากก็คือปุ๋ยนะคะเพราะว่าเป็นประเทศเกษตรในอาเซียนนี่ซื้อปุ๋ยรัสเซียเยอะมากนะคะ
<chuckles> เออ ค่ะ
แล้วก็มีตัวไฮโดรคาร์บอนนะคะ
อืม
นอกจากนั้นเนี่ยเขาบอกว่ารัสเซียกำลังจะมาเปิดตลาดท่องเที่ยวในเมียนมานะคะ
อืม
เราก็อย่ามัวแต่ดีใจไปว่าโอ้มีรัสเซียมาเยอะโอเคเขามาเยอะก็จริงแต่ว่าถ้าเราจะเพิ่มปริมาณนักท่องเที่ยวเนี่ย
ถ้าจะไปเมียนมานะ อืม ค่ะ
เราต้องสู้กับเมียนมาเหมือนกันเพราะตอนนี้เมียนมามีเกาะสวัสดิ์หาดสวรรค์สวยๆเยอะมากเลยแถ่วมาริทวายนะแถวนั้นนะเกาะสวยมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเปิดกันแล้วนะเราต้องรีบพัฒนาการท่องเที่ยวของเราให้ดีๆหน่อยนะไม่ใช่มีแต่อะไรที่น่ากลัวเกินไปนะฝั่งอันดามันเพราะเรามีคู่แข่งแล้วนะโอเค
ใช ใช่ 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 <chuckles> ใช่ ค่ะ สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจนุชว่าก็คือเรื่องโครงการทวายนะคะนุชติดตามโครงการทวายนี้มานานอยู่เหมือนกันแล้วก็ลองเอากรุงเทพมาวัดดูว่า
อืม อืม
ถ้ากรุงเทพไปชลบุรี126กิโลเมตรใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงนะคะแต่ว่าถ้าเราส่งสินค้าไปทางยุโรปเนี่ยนอกจากที่เราจะต้องเสียเวลา2ชั่วโมงในการขนส่งสินค้าไปที่ท่าเรือแหลมฉบังเนาะเรายังต้อง
อืม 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 อืม
ขนขึ้นเรือค่ะขึ้นเรือเล็ก
อืม
เพื่อนำไปขึ้นเรือใหญ่ที่ช่องแคบมะละกาที่สิงคโปร์นะคะหลังจากนั้นเราถึงจะขนส่งไปยังยุโรปได้แต่ถ้าเรามีท่าเรือน้ำลึกทวายนะคะเราจะใช้เส้นทางบกได้ดำเนินการขนส่งเนาะประมาณ
อ่าใช่ อื ม อืม อืม
เกือบ370กิโลเมตรเนี่ยจากกรุงเทพนะคะ ไปถึงยังฝั่งอันดามันที่ท่าเรือน้ำลึกทวายใช้เวลาเดินทางนะคะที่
อืม
Google เขาประมาณการมาว่าประมาณ 8ชั่วโมงนะคะเดี๋ยวนุชตีให้ไปเลย10ชั่วโมงนะคะ
อืม อืม อืม
แต่ว่าการเดินทาง10ชั่วโมงเป็นเดินทางที่คุ้มค่านะพี่เหน่ง
อืมอืม
แล้วก็ไปยุโรปได้เลย
ใช่ใช่
ค่ะ
คือมาถึงท้ายการวิเคราะห์ของเราแล้วพี่เหน่งก็มองนะคะว่าการที่รัสเซียเอาจริงเอาจังและเมียนมาเอาจริงเอาจังในการมาพัฒนาท่าเรือน้ำลึกทวายซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเรามีความหวังกับท่าเรือนี้มากว่าจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของเราที่เราจะเป็นแบบแลนด์บริดจ์ตัวจริงเลยนะที่จะข้าม
อืม อา อืม
ข้ามไปใช้ท่าเรือทวายโดยไม่ต้องอ้อมมาลากาเนี่ย
ใช่
อันนี้เราก็สูญเสียไปให้กับหลายๆชาติ <laughs> ที่เราถอนตัวออกมาเพราะว่าการเจรจาแบบว่ามันติดขัดมาตลอดกับรัฐบาลทหารนะคะแล้วก็ทำให้ต้องถอนทุนกันออกมาไม่ว่าจะเป็นไทยเป็นเกาหลีใต้เป็นญี่ปุ่นนะคะเขาต้องเลือกความมั่นคงเหมือนกันแต่ว่าพี่ตั้งข้อสังเกตไว้หนึ่งอย่างว่า
ใช่
ถ้าท่าเรือน้ำลึกทวายเสร็จจริงๆภายในเร็ววันนี้นะคะแล้วเขาสามารถเดินทางผ่านประเทศไทยโดยทางถนนก็ดีรถไฟก็ดีหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราเจริญมากๆนะคะไปลงที่สัตหีบที่แหลมฉบังเนี่ยนะคะโดยผ่านขึ้นเรือไปที่จีนนั่นก็หมายความว่าไม่จำเป็นอีกต่อไปแล้วที่จะต้องไปอ้อม
อืม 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 ช่องแคบมะละกา
มาลากาเพราะฉะนั้น
อา
ทั้งรัสเซียก็ดีนะคะทั้งจีนก็ดีพยายามจะให้เรือสินค้าของตัวเองนะผ่านท่าเรือมะละกาให้น้อยที่สุดเพราะเขารู้ว่าท่าเรือมะละกานั้นเป็นของสิงคโปร์
อืมๆ อืม
มีความใกล้ชิดกับกลุ่มอำนาจตะวันตกซึ่งเป็นคู่ขัดแย้งของเขาทั้งการค้าและก็สงครามทั้งจีนแล้วก็ทั้งรัสเซียเพราะฉะนั้นการทำเส้นทางใดๆก็ตามการพัฒนาท่าเรือหรือแม้แต่คลองไทยที่เราเคยพูดเมื่อครั้งก่อนนะคะว่าจะมีการตัดเพื่อให้ลัดเลาะเนี่ยทั้งหมดทั้งปวงเพื่อที่จะย่นระยะทางเนี่ยก็โอเคอย่างหนึ่งแต่ว่า
อืม ค่ะ
ความสำคัญที่สุดคือความมั่นคงปลอดภัยของพวกเขาที่จะไม่ต้องผ่านท่าเรือช่องแคบมะละกาในกรณีถูกปิดล้อมหรือถูกปิดกั้นตรงนั้นนะคะนี่ก็เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่งของภูมิภาคอาเซียนและเป็นเรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่งของไทยด้วยนะเพราะว่าท่าเรือทวายจะไม่สามารถใช้การได้ดีถ้าไม่มีประเทศไทยไม่มีตัวผ่านไปออกทะเลในฝั่งของประเทศไทยนะคะ
อืม อืม ใหญ่มากเนาะ อืม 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 ใช่ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นอีกเรื่องสำคัญที่เราจะต้องติดตามกันต่อไปค่ะเอาละค่ะวันนี้พี่เหน่งและพี่นุชนะคะก็เอาของดีๆมาฝากอีกเรื่องนึงนะคะแล้วก็พบกันใหม่ในเทปต่อไปค่ะวันนี้ลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ